สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆชาว youtuber สวัสดีเพื่อนๆชาวแสน sub ทุกท่านนะครับ เนื่องจากโครงการดีๆของครูโอ ก็คือโครงการปันสุขนะครับ ก็ถึงได้มีคลิปนี้ขึ้นมาคือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมมาอยากจะทำโครงการที่จะแบ่งปันอยู่แล้วนะครับผมตัวที่อยากจะแบ่งปันจริงๆไม่ใช่สิ่งที่ เป็นนามธรรมแต่ว่าผมต้องการจะแบ่งปันสิ่งที่ คาดว่า youtuber ทั้งหลายสำหรับ youtuber มือใหม่นะครับ อออยากจะเห็นอยากจะได้ก็คือว่าสิ่งที่ เห็นแล้วมีความสุขก็คือว่าจำนวน sub ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันนะครับอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับผมข้างหลังผมนี้ก็คือว่าไอ้เจ้าตัว scroll text ตัวเนี้ยมันจะเอาค่าจริงชี้อย่างนี้ เอาค่าจริงๆในอย่างเงี้ยมีคลิปวิดีโอเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับผม ยอด subscriber สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ อันนี้คือยอดจริงณเวลาจริง real time ขณะนี้มาแสดงผลที่บ้านของท่านบางท่านอาจจะมี โล่แสน sub แต่มันก็อยู่นิ่งๆแต่ถ้าเป็น youtuber มือใหม่สิ่งที่มันเคลื่อนไหวได้คือทุกเวลาที่เคาน์เตอร์มันนับอย่างเงี้ยอย่างนี้คือยอดยอดวิวอันนี้คือยอดวิดีโอมันจะเป็น real time ยอดวิวก็จะขึ้นจริงยอด sub ก็จะขึ้นจริง มันเป็นสิ่งที่ไม่นิ่งผมคิดว่าอันนี้คือความสุขอย่างหนึ่งของ youtuber มือใหม่จะได้เห็น sub เราจะค่อยๆขยับขึ้น ทุกวันทุกวันนะครับทุกชั่วโมงทุกเวลายิ่งโดยเฉพาะช่องที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้ายอด sub มากกว่าหลักพันขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นทุกๆสิบนะครับนับได้สิบถึงจะอัปเดตทีหนึ่งแต่ถ้าต่ำกว่าพันเนี่ยก็คือจะขึ้นทุกๆ sub ที่เข้ามาสมัครสมาชิกช่องเราก็จะขึ้นเลยนะครับผมเป็น Real Time นะฮะเพราะฉะนั้นคือวันนี้ ผมจะมาแบ่งปัน ความสุขชิ้นนี้ให้กับ เพื่อนๆนะครับในโครงการปันสุขแต่ว่า ผมยังหาวิธีการที่จะแจกไม่ได้เพราะว่าจริงๆคิดโครงการนี้ไว้นานแล้วล่ะ ก็ได้โอกาสที่ครูโอเนี่ย มาจัดทำโครงการปันสุขแล้วก็มีรางวัลให้คราวนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าของบ้าน เอ่อจะจะยังไงเพราะว่า ผมก็เคยได้โพสต์ขึ้นไปในในในเรื่องนี้แล้วว่าผมอยากจะแจกแต่ว่าคราวนี้ คณะกรรมการอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินให้มันมี คะแนนแล้วลำดับที่หนึ่งนะได้รางวัลจากครูโออยู่แล้วแต่ว่า ลำดับที่สองเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะมีคะแนนไว้ให้หรือเปล่านะอ่าอันนี้ผมว่าคือตั้งใจไว้ว่าจะแบ่งปันความสุขชิ้นเนี้ยชิ้นชิ้นที่เห็นเนี่ยนะ ให้กับคนที่พลาด รางวัลใหญ่ก็คือรางวัลของครูโอเนี่ย เป็นรางวัลปลอบใจก็คือเจ้าตัว Scrolling Text ตัวนี้นะครับผมเอาไว้ติดข้างฝาบ้านนะครับ เออจริงๆมันชุดนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ ไม่เกินหลักล้านนะครับเพราะว่ามี มันแสดงผลได้เต็มที่คือเจ็ดหลักนะครับผมสำหรับ ท่านที่มียอดเกินสิบล้านขึ้นไปเนี่ยหลักสิบล้านเนี่ยก็คงจะแสดงผลได้ไม่เต็มเพราะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือหลัก หนึ่งล้านล้านวิวนะครับผมก็จะได้แค่นี้สำหรับ มือใหม่นะครับ youtuber ป้ายแดงทั้งหลายนะ ก็โอเควันนี้ก็คือ จะมาแบ่งปัน เรื่องราวเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับผมทำช่อง YouTube จริงจังเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะ ของผมมีความ สม่ำเสมออยู่อย่างหนึ่งคือว่า ลงคลิปไม่แน่นอนอันนี้เป็นความเสมอต้นเสมอปลายมาตั้งแต่เปิดช่องก็คือว่าสิบกว่าปีแล้วมั้งถึงไหมปี สองพันแปด นะที่ youtuber อ่า YouTube เขาเริ่มให้เรา อัปเดตวิดีโอได้ผมว่าเป็นสมาชิกคือในตอนนั้นก็เป็นเพียงแค่ว่าเรา ชอบทำวิดีโออยู่แล้วแล้วก็กิจกรรมผมเยอะนะครับดำน้ำ ยิงปืนเล่นดนตรีก็ cover เพลงนะครับ เอ่อติดเหลืองหมดเลยนะครับผม ก็จริงๆเราไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะครับก็คืออัพคลิปไปเยอะแยะจนวันหนึ่งเรามาเห็นว่าคลิปบางคลิปเรามียอดยอดวิวถึงหลักแสนนะสามแสนก็มีแต่ว่า คลิปนั้นติดเหลืองหมดเลยนะครับเป็นเป็นเกี่ยวกับกีฬายิงปืน ก็เลยมาคิดว่าอ่ะมันก็น่าจะมีโอกาสที่จะ เอ่อทำรายได้เล็กๆเอาไว้เป็นค่ากาแฟนะเป็นค่า เอ่อ เดินทางในการไปถ่ายทำคลิปอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าบางทีผมออกไปท่องเที่ยวก็จะมีคลิปติดไม้ติดมือมาอัปเดตเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ความสุขในการทำคลิปวิดีโอคือว่าเราต้องการจะ มีห้องสมุด วิดีโอก็คือมีมี vlog อะไรนะฮะเก็บไว้สักที่หนึ่งเพราะว่าเวลาเราไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรากลับมาดูอีกทีเราก็ยังรำลึกถึงได้ว่าเออวันเวลาเนี้ยเราได้ไปสถานที่แห่งนี้นะครับผมจึงชอบที่จะทำคลิปวิดีโอแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับการทำ สร้างรายได้ครับจนมาถึงวันหนึ่งซึ่งซึ่งผมเนี่ย ยุคก่อนเนี่ยนะเล่าให้ฟังเลยว่าเรื่องการสร้างรายได้เนี่ยเขาเปิดเลยนะไม่ค่อยมีกฎกติกาอะไรมากมายครับนี่คือคือคลิกสร้างรายได้เลยแต่ว่า ผมเบื่อที่จะให้แฟนคลับเราแฟนเพจเนี่ย ดูคลิปเราแล้วต้องดูโฆษณาด้วยผมก็เลยสั่งปิดนะครับแล้ว ตอนหลังนี่มาเปิดนี่มันมันโอ้ยากเย็นเข็ญใจมากนะครับฝ่าจะผ่าน กฎเกณฑ์แต่ก็คือเรามีจำนวนชั่วโมงวิว ถึงอยู่แล้วแล้วก็จำนวน sub เนี่ยก็ถึงแต่ว่าพอเราจะเข้ากฎเกณฑ์ครับผมก็ไปตามลบคลิปที่มันติดเหลืองนะยอด sub ก็หาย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 ร่วงลงไปก็ก็จะทำไต่ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งที่ผ่านกฎตรงนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักเดือนเศษๆเพราะว่าจริงๆผมก็สะสมไว้เยอะแล้วล่ะนะอันนี้ก็คือมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆก็คือในช่องของของผมนะ saroj มีสุขเนี่ยชื่อช่องก็คือทำอะไรก็มีสุข เรายังเน้นคอนเซปต์เดิมมาคือว่าทำอะไรแล้วต้องมีสุขถึงจะทำนะครับจะไม่พยายามขายจิตวิญญาณเด็ดขาดนะเพราะทำอะไรแล้วที่ไม่มีความสุขเราก็จะไม่ทำ คลิปบางตัวผมติดเหลืองผมก็ปล่อยไว้งั้นนะแล้วสุดท้ายก็เล่าให้ฟังว่าคลิปที่ติดเหลืองนั้นก็ YouTube ก็ มาใส่ สีเขียวให้นะในในคลิปที่มัน มันสร้างรายได้ได้ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการ สมัครลงชิง รางวัลของครูโอด้วยนะครับผมในคลิปนี้แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็เรียนปรึกษาครูโอเลยว่าถ้าผมจะแจกไอ้เจ้าตัวเนี้ย Scrolling Text เนี่ย ในรางวัลปลอบใจเป็นรางวัลปลอบใจของคนที่เอ่อเป็นรองชนะเลิศนะจะทำอย่างไรนะครับในคณะกรรมการตัดสินแล้วจะมีไว้ คัดคะแนนไว้ให้ไหมว่าเออจากคนที่หนึ่งแล้วเนี่ยคนที่สองคนที่สามจะเป็นใครนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ฝากทีมงานไว้ด้วยนะครับหรือว่าถ้ายังไงผิดกฎกติกาอะไรยังไงก็แล้วแต่เจ้าของเพจเจ้าของบ้านจะตัดสินแต่ว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำตรงจุดนี้มานานแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่า ผมคิดจะแจกเองในช่องผมเองนะแต่คิดไม่ได้ว่า มันมีหลักการคือต้องมีคณะกรรมการมาตรวจ อะไรนะ เออสมมติว่าจะตัดสินจากจากจากคลิปอย่างเงี้ยมันจะต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิสักนิดหนึ่งมาตัดสินว่าเฮ้ยคลิปใครที่มันสมควรจะได้ รางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยคิดไม่ออกวิธีการแต่คันจะเอามารวมคนๆแล้วจับเบอร์นี่มันก็อืมมันก็เนาะ <laughs> สมาชิกผมก็เนี่ยดูถ้าผมจะไปนั่งคัดนะเดี๋ยวดูนะ ก็ สี่พัน กว่าก็คงคัดกันลำบากนะไม่รู้ว่าจะใช้หลักการยังไงก็คืออันนี้คือเห็นโอกาสก็คือเห็นครูโอทำกิจกรรมตรงนี้ถึงกี่สัปดาห์นะสามหรือสี่สัปดาห์นะแต่ผมแจกแค่ชุดเดียวนะแล้วก็บอกได้เลยว่า ชุดนี้ผมทำเองกับมือเขียนโปรแกรมเองนะครับแล้วก็ มันก็จะเปลือยอย่างนี้นะสำหรับคนที่จะได้ <laughs> ไม่มีกล่องนะครับผมเพราะเราไม่ได้ทำเป็น product ไม่ได้ทำเป็นสินค้านะก็คือทำไว้จริงๆก็คือผมทำไว้ดูผมเองอย่างเงี้ย จะเห็นว่ายอด sub ผมมาเท่าไหร่นะฮะ จริงๆเมื่อกี้มันก็จะมีบวกในหนึ่งชั่วโมงในสิบในยี่สิบสี่ชั่วโมงบวกเท่าไหร่นะแต่ว่า เราปิดเปิดใหม่นะมันก็ reset ไปละนี่คือเวลาจริงนะครับเวลาที่อัดคลิปจริงๆตอนนี้นะฮะ เออเพราะฉะนั้นชุดนี้จะเป็นชุด Real Time จริงๆใครได้ไปนี่ก็คือเออน่าจะมีความสุขนะยอดวิวผมตอนนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ย จำนวนวิดีโอทั้งหมดนะคือยอดวิวก็อยู่หลักเนี่ยฮะไม่เยอะ ทำมานานแต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วครับผมคลิปผมติดเหลืองซับเป็นส่วนใหญ่ จริงๆตอนนี้มีคลิปที่มันพอจะวิ่งอยู่ได้ครับประมาณสิบสามคลิป นะฮะที่วิ่งที่พอจะทำยอดวิวอะไรได้นะเพราะว่าคลิปอื่นๆนั้นกิจกรรมผมนั่นแหละอย่างที่บอกติดเหลืองซับเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตีกลอง cover เพลงเอ่อเป่าแซกก็ โดนนะคือถือเพลงดังๆอ่ะโดนหมดแหละครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ youtuber ป้ายแดงทั้งหลายถือเป็นการแลกเปลี่ยนกันก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องไว้ด้วยนะครับช่องทำอะไรก็มีสุขโอเคขอบคุณครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ